ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการกุนซือโปรลีก เดี๋ยววันนี้ เราก็จะมาพูดถึง เกม ROV นะครับ <coughs> วิเคราะห์ปัญหาครับว่า ทำไมนะครับ หาสาเหตุว่าทำไม คนถึงเลิกเล่นกันไปนะครับ จากแต่ก่อนนะครับ ซึ่งผมก็เป็นคน หนึ่งในนั้นนะครับ ที่เลิกเล่น ROV ไป อาจจะเป็นเพราะตอนนี้โทรศัพท์มันเสียด้วยนะครับ แต่ว่าช่วงที่โทรศัพท์มันยังใช้ได้อยู่ผมก็ เรียกว่าแทบไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะฮะ เล่นไปก็ไม่ได้หวังอะไรนะครับ ก็คือ ที่มาทำวันนี้เพราะว่า ช่อง d o i s e r นะครับเขา ก็ เป็นนักวิชาการนะครับของ ทางด้านเกม ROV คนหนึ่งที่ วงการ ให้ความยอมรับนะครับ เขาก็ออกมาบอกว่าเนี่ยนะครับ ตัวเขาเองเนี่ย ประสบปัญหานะครับ เนี่ย คือการ <coughs> ถูกรุม report นะครับ แล้วมัน report ง่ายนะครับ ซึ่งไม่ว่าเขาจะได้คะแนนเยอะคะแนนน้อยเนี่ยนะได้เป็น MVP หรืออะไรเนี่ยนะครับ เขาก็ยังโดน report นะครับ แล้วการ report เนี้ย มันก็เกิดได้ทั้งฝั่งเราสี่คนเนี่ยรุมกัน report คนคนหนึ่งเนี่ยนะครับ หรือฝั่งตรงข้าม report ก็ได้นะครับ แบบเราเล่นดีเกินไปนะครับ แล้วฝั่งตรงข้ามมา report เราก็ได้ แล้วเราก็จะโดนลบ หักคะแนนความประพฤติไปนะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดว่า คะแนนความประพฤติของเราไม่ถึงจำนวนหนึ่งประมาณสักสมมตินะครับ สัก90เนี่ยนะครับ90 91เนี่ย เราก็ไม่สามารถลง rank ได้นะครับ เราต้องไปเล่น โหมดปกตินะครับ ซึ่งโหมดปกติ ที่มันไม่ได้จัดอันดับเนี่ย มันก็ยังสามารถถูก report ได้อยู่นะครับ ตรงนี้จะเป็น ปัญหา เรียกว่า bug ของเกมนะครับ ที่ เขาไปปรับแก้มาใหม่เนี่ยนะครับ แล้วมันเกิด bug ขึ้นมา มันทำให้ เกมมันไม่น่าเล่นนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนน่ะตัวผมเล่นนะครับ ผมก็ มักจะถูกรุม report บ่อยๆนะครับ อะไรอย่างนี้นะครับ อาจจะเป็นการกลั่นแกล้งกันในเกมในทีมของเราเนี่ยนะครับ ซึ่งผมไปคนเดียวนะครับแล้วฝั่งตรงข้าม คิดว่าเขาคงมากัน 3-4 คนเนี่ยนะครับก็ถึง รุม report แล้วได้นะครับ ก็คือเขาจะไม่ให้เรา เวลาเราเข้า fight อะนะครับ เขาจะไม่เข้านะครับก็ปล่อยให้เราตายอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราเนี่ยแทบไม่ได้ assist ไม่ได้อะไรเพื่อที่เขาจะมา report เรา ท้ายเกมนะครับคือไม่ได้ความร่วมมืออะไรเลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยเล่นออกันไวนะครับแล้วเขาทิ้งป้อมนะครับแล้วผมเนี่ยฟาร์มหรือทำอะไรอยู่เนี่ยแน่นอนละเราเห็นเราก็ต้องไปจริงไหมในเมื่อเอา offlane แม่งมา lane carry ทำไม เราก็ต้องไปจริงไหม เพราะว่า เขาแยกดันอยู่แล้วแน่นอนนะครับ offlane ของเขาก็ยังอยู่ offlane นะครับ ของเรามันไม่รู้สไตล์ไหนนะครับ มันก็ ประมาณว่าเราเล่นมาตรฐานแต่เขาเล่นแผนของเขาอะ แผนแบบไม่รู้แผนอะไรอะนะฮะที่เขาคนทั่วไปเขาไม่เล่นแล้วเราไม่เข้าใจอะนะฮะก็คือเกมมันเกม MOBA นะครับมันตีป้อมแล้วก็ต้องกันป้อมด้วยนะครับไม่ใช่ว่า เราไปนะครับแล้วการออแบบนั้นนะครับ คือเขา snowball ก็ยังไปออนะครับคือไม่กลับมาอะไรเงี้ย มันก็ออไม่ได้นะครับบางจังหวะ ก็คือสาเหตุอะว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจแบบ ไม่มาตรฐานก็คือพื้นฐานเขาทำไมพื้นฐานมันไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้พื้นฐานแบบเนี้ยเล่นขึ้นมาถึงระดับที่มาเจอกับเราได้จริงๆนะครับ เพราะว่า ปัญหาเนี้ย ผมได้เริ่มพูดไปนะครับก่อนที่มันจะเป็นปัญหา ผมพูดไปช่วงที่ มันกำลัง บูมนะครับกำลังเป็นที่นิยมสำหรับเรื่องการปั๊มแรงนะครับ มันเกิดจากตรงนี้แหละนะครับ ผู้เล่นที่ มีทักษะ ไม่พอนะครับที่จะตัดสินใจที่จะเรียนรู้ที่จะเข้าใจนะครับ ก็คือเขายังคิด อะไรที่มัน ผิดพลาดอยู่นะครับสิ่งที่ว่าครั้งหนึ่งอ่ะพวกเราอาจจะเคยเป็นแบบนี้นะฮะอาจจะเคยมั่วแบบนี้แต่เราว่าเราไม่เป็นแบบนี้แล้วนะครับมันเป็นอะไรที่ มันต้องปรับปรุงแล้ว แต่เขายังอยากไปลองผิดลองถูกอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็คือผมก็เคยพูดไปนะครับตอนนี้มีผู้เล่นที่ไปจ้างให้คนอื่นอ่ะลงแรงปั๊มแรงให้เยอะมากครับ ซึ่งคนเหล่านี้พอขึ้นมาเล่นในแรงสูงๆก็เล่นไม่ค่อยเป็น ทำให้ผู้เล่นคนอื่นที่กดสุ่มหาทีมต้องประสบปัญหานี้ผมมีวิธีแก้ครับคือแก้จาก ที่เคยสุ่มทีมที่จัดให้คน ที่มี rate win พอๆกันมาอยู่ด้วยกันนั้นนะครับก็คือก่อนหน้านั้นมันมีการจัด ด้วย win rate เนี่ยนะครับ เปลี่ยนเป็นจัด ทีม ที่มีผู้เล่นที่สไตล์การเล่น ในเกมคล้ายๆกันนะครับแทน ก็คือถ้าเกิดว่าเราไปซื้อ ID เขามานะครับ win rate มันอาจจะสูงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือไปจ้างเขาปั๊มเนี่ยนะครับก็แน่นอนแหละนะครับดาวมันขึ้นนะครับอัตราการชนะมันสูงกว่า win rate มันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะทำให้บางคนที่เล่นดีนะครับไปเจอ คนที่ปั๊ม rank มาเหมือนกันนะครับ ซึ่งไอ้พวกปั๊ม rank เนี่ยนะครับเขาก็ไป4ไป5กันนะครับ เข้าใจไหม แต่ว่าเวลาที่เขาคืน ID ลูกค้านะครับลูกค้าเขาอาจจะมีแค่คนเดียวแต่เขาก็ไปโซโล่ของเขานะครับหรือก็ไปกับเพื่อน แก๊งของเขาเนี่ยนะครับซึ่งมันก็อาจจะพอกันนะครับ ดูเขาเป็นเพื่อนก็พอกันอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเช่นถ้าผู้เล่นอยู่คนเดียวแล้วไปเจอศัตรู5ตัวนะครับจะตัดสินใจยังไงนะครับเอาแบบ3เกมล่าสุดก็ได้ครับจะได้ และจัดแบบไม่ต้องสนว่าใครอยู่แรงเดียวกันหรือไม่เนี่ยนะครับ ก็คือถึงคุณจะอยู่ Supreme นะฮะอยู่ Con Killer นะครับ แต่ว่า ถ้าการตัดสินใจของคุณเนี่ยมันเท่ากับ rank gold นะฮะคุณก็เล่นกับ rank gold ได้นะฮะจริงไหม คุณไปเล่นกับ คนที่เขาตัดสินใจอีกอย่างหนึ่งอ่ะมันก็ไม่ใช่ทีมเดียวกันนึกออกนะ อันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าอยากจะให้มันเล่นสนุกนะฮะอันนี้มันจะสนุกมากกว่า ถ้าอยากจะให้มันแบบเบียดเบียดกันนะ ไม่งั้นก็ ดูนะฮะว่าเนี่ย มันมีไอเดียอะไรที่ส่อแววในการปั๊ม rank นะครับเช่น แน่นอนนะว่าเขาจะต้อง เอา password เนี่ยนะครับ ไปให้ พวกกลุ่มที่ปั๊ม rank เนี่ยนะครับ รับปั๊มดาว ให้เล่นให้นะครับแน่นอนว่ามันจะมีการ login IP นั้นๆนะครับแล้วคือเขาอาจจะไม่ทำแค่ ID เดียวนะฮะอะไรเงี้ย มันก็เราก็จะพบว่า มันมี ID ของคน ลูกค้าเนี่ยนะครับซึ่ง เขาอาจจะไม่ได้มีแค่ กลุ่มเดียวนะครับอาจจะมีหลายกลุ่มที่มาปั๊มดาวให้เขาเนี่ยนะครับ อันนี้เราก็จะเห็นนะครับว่าเนี่ยมันมีการ เปลี่ยน นะครับ ใช้ ของคนอื่นมาเล่นให้นะครับอะไรเงี้ยพื้นที่ที่อยู่ IP ตรงเนี้ย หรือว่าเบอร์โทรศัพท์เนี้ยนะฮะ มันเป็นของคนเนี้ยซึ่งของคนเนี้ยมันมี ID เนี้ยนะฮะแล้ว ไอ้คนเนี้ยมันไปเล่น ID คนอื่นเนี่ยซึ่ง มันผูกกับเบอร์โทรศัพท์อื่นซึ่งมันต้องเป็นของคนอื่นแน่นอน อะไรเงี้ยเราก็ดูได้นะครับถ้าเราจะตรวจสอบจริงๆแล้วเราก็แบนเข้าไปเลยก็ได้นะครับ ตัดปัญหาไปเลยจะได้ไม่มีใครกล้ามาแบบนี้นะครับผมยอม รอนานๆดีกว่านะฮะ หรือเล่นกับบอทที่แบบ มันอยู่ในระดับนั้นนะครับ จริงๆอ่ะ จะดีกว่าไปเล่นกับคนที่แม่ง พูดไม่รู้เรื่องนะครับ อย่างเลนกลางแม่งก็ไม่ห่วงเลนตัวเองเลยนะฮะมาห่วงเลน carry มาแย่ง creep แย่งเลน carry เนี่ยนะครับแทนที่ carry จะได้เกิด กว่า carry ฝั่งตรงข้ามก็กลายเป็น มาโดน เลนกลางแย่งมาโดน sup แย่งเนี่ยนะครับ เข้าใจใช่ไหมว่าเฮ้ยเนี่ยพื้นฐานคุณเลยนะคุณมาถ่วงแข้งถ่วงขามือไม่พายเท้าลาน้ำมีทำไมนะครับแล้วคุณจะมาเล่นทำไมนะฮะ แล้วไอ้คนที่เขาจริงจังที่เขาอยากได้ดาวเนี่ยนะครับ เขาก็พยายามไปเถอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาจริงๆนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของโปรแกรม hack map อะไรเงี้ยนะฮะ ก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมถึงปล่อย ให้มีโปรแกรมซ้อน ได้นะครับ ตรงนี้แก้ไขนะครับอย่าให้เพราะมีการโกงนะครับ ก็คือคุณ ไม่ต้องไปพัฒนาอะไรละนะฮะเนี่ยเอา ระบบเกมนะครับ ให้มันไม่มี ช่องโหว่นะครับที่ใครจะมา ทุจริตอะไรได้นะครับ ซึ่งปัญหาถูก report เนี่ยมันก็มีมา ได้สักพักระยะแล้วนะครับแต่ว่าช่วงนี้ เนี่ยนะครับขนาดบราว์เซอร์เล่นเองนะครับยังโดน report เลยนะฮะ แล้วคนอื่นจะเหลืออะไรนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้แหละนะครับ พบเจอกันใหม่